อย
สวัสดีครับผมศรีธนญชัย ซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเกือบ3 อาทิตย์ครับ
แต่วันนี้มาแทนด้วย
ใช่ยกมาทั้งคู่ครับ
ทั้งคู่เลยจริงๆมีต่อยกัน
วันที่ 10ครับ
วันที่ 10อ๋อวัน
คืออาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าพอดีเขายกมาเลยรู้กันรู้ตัวเมื่อไหร่
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้เองแต่ก็เรามีรายการอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับซ้อมรออยู่แล้ว
เราก็ซ้อมอยู่ เราก็ซ้อมอยู่ที่
ซูจีบะหมี่เกี๊ยว ที่ห้างของพี
บางพลี แล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมไฟนี้
มีเป๊ปซี่เจลบแล้วก็ศิลปะไทยครับ
ก็คือพวกพี่ๆกันในค่ายช่วยกัน
ใช่
ตอนนี้เราอายุ
18ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
59 60 โล
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้จะต้องมาเจอใครเนี่ยซุปเปอร์บอลเคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ไม่เคยต่อยด้วยแล้วได้ศึกษาเกมวันต่อยเขายัง
มา
ยังไม่ได้ดูด้วย
แก้เกมบนเวทีครับ
เอางั้นเลย
ใช่
และล่าสุดเราต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
สิงห์ก้องธรณีมวยไทยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นต่อยยูเวทเท่าไหร่
ต่อยเวท120มั้งครับ
ตอนนี้เลยต้องปล่อยไปต่อย130เนาะเมื่อเช้ามาสอบหนักแล้วเป็นไง
พอดี
มาพอดีเพราะว่ามันไม่ใช่เวทเราก็คือไปปล่อยมาต่อยเลย
ใช่
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ปล่อยเลยครับ
ปล่อยเลยเนาะต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
จำไม่ได้ครับ
หลัก
น่าจะ100ได้ครับ
100บวกคนจังหวัด
สกลนครครับ
เด็กสกลนครเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เชียร์เสียนนท์ชัยสุจิมีเชียร์ด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิมนะ
ครับผม
เอาวันนี้คู่ที่3ช่องถูด้วย
ครับ
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ